ชาติประจำปีของดีเมืองลุงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งเราจะมีจัดกันในวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะคะ ก็งานเนี่ยเราก็จะมีหลายวันมาก วันเปิดวันแรกจะเป็นวันที่ เก้า นะคะ เราก็จะมีการจัดงานที่สำคัญก็คือการกวนข้าวยาคูนะคะ เป็นน่าเป็นเป็นในช่วงบ่ายนะคะ ก็ขอเชิญทุกท่านด้วย แล้วก็จะมีการเปิดงานกาชาดอย่างเป็นทางการของจังหวัดพัทลุงนะคะ เอ่อหลังจากนั้นนะคะ งานที่สำคัญอย่างยิ่งและเป็นถือเป็นสิริมงคลของชาวจังหวัดพัทลุงเรานะคะ ก็คือวันที่ เก้า นะคะ ช่วงแต่เช้าเช้าเลยค่ะ ก็จะมีงานสมโภชพระพุทธนิโรคันตราย ชัยวัฒน์จตุรทิศ ซึ่งเป็นพระ จะถือไว้เป็นพระที่เป็นพระพุทธนะคะ ที่ชาวจังหวัดพัทลุงนะคะ ยึดถือยึดมั่นนะคะ แล้วก็เป็นความเป็นสิริมงคลแก่เราทุกคนนะคะ แล้วก็จะเป็นการเพื่อเป็นการรำลึกนะคะ ถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนะคะ ที่ท่านพระองค์ท่านทรงพระราชทานนะคะ หนึ่งในสี่องค์นะคะ ของของพระพุทธให้แก่ชาวจังหวัดพัทลุง เพื่อเป็นมิ่งขวัญของชาวจังหวัดพัทลุงนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีมีสิ่งพิเศษเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ของชาวจังหวัดเรานะคะ โดยจะมีการรำบวงสรวงเป็นครั้งแรกนะคะ ทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนนะคะ ที่หน้าองค์พระพุทธนะคะ ตรงนี้ก็ขอเชิญนะคะ ทุกท่านนะคะ ได้ได้ร่วมกันมามาชมมาชมแล้วก็มาในเรื่องของพิธีบวงสรวงเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ นอกจากนั้นนะคะในหลังนอกจากนั้นนะคะในงานกาชาดของเรานะคะ เราก็มีการจัดงานกาชาดอย่างที่เรียนให้ทราบว่าเราเริ่มจัดงานกาชาดเมื่อวันในเปิดงานในวันที่ เก้า มิถุนาใช่ไหมคะ งานกาชาดของเรานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะเห็นว่า ทุกฝ่ายเนี่ยมารวมตัวกันอย่างอย่าง อย่างพร้อมเพรียงกันนะคะ ในส่วนของกาชาดเนี่ยต้องขอขอบพระคุณทุกท่านจริงๆนะคะ เนื่องจากว่าถ้าถ้าเราเนี่ยทุกท่านทราบอยู่แล้วว่า กาชาด กาชาดจังหวัดพัทลุงกาชาดก็คือการทำงานเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมนะคะ มีการช่วยเหลือนะคะ ผู้ประสบภัยแล้วก็เป็นกิจการงานอีกหลายๆอย่างเพื่อเพื่อสังคมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานในวันนี้นะคะคืองาน ที่เรารวบรวมนะคะ สิ่งของในการที่จะจัดงานกาชาดเนี่ยก็ถือเป็นเป็นเป็นงานกุศลที่ยิ่งใหญ่งานหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของงบประมาณนะคะ ที่ทางทางกาชาดจังหวัดนะคะ จะได้นำไปช่วยเหลือทางสาธารณชนนะคะ นอกจากนั้นนะคะในในวันนี้เนี่ยก็ ถือเป็นงาน สัปดาห์รวมน้ำใจกาชาดนะคะ ทุกท่านก็จะเห็นนะคะว่า เป็นการรวมใจจริงๆนอกจากสิ่งสวยงามนะคะงานสวยงามทั้งตั้งใจในการที่จัดเวทีนะคะทุกอย่างนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่นะคะได้เดินไปรับสิ่งของนะคะนี่คือสิ่งของเพียงเพียงเพียงแค่วันนี้นะคะเราจึงมีงานในการที่จะรับสิ่งของตั้งแต่ยี่สิบเก้าพฤษภานะคะจนถึงสองมิถุนายนนะคะเพราะฉะนั้นนี่เป็นเป็นเพียงส่วนหนึ่งแล้วก็ถือว่าเยอะมากนะคะ ตรงนี้ก็ เป็นการที่สิ่งของทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่เราจะไปเปิดนำไปใช้ในการออกรางวัลร้านนาวากาชาดก็เป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่ช่วงสิบวันเราจะมีการออกงานร้านนาวากาชาดนะคะแล้วก็ในส่วนของการจำหน่ายอีกอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือการจำหน่ายสลากกาชาดทำบุญลุ้นโชคนะคะปีนี้ของเรารางวัลที่หนึ่งเป็นรถโตโยต้านะคะกระบะแต่ก็เป็น สี่ประตูนะคะซึ่งซึ่งตรงนี้ก็ เป็นเป็นอีก จุดจุดเจ็ดแสนกว่าบาทใช่ไหมคะท่านท่านท่านเลขาเจ็ดแสนกว่าบาทนะคะแล้วก็มียังมีรถมอเตอร์ไซค์มีรางวัลอื่นอีกมากมาย ก็ได้ได้ได้สอบถามแล้วนะคะตัวบัตรกาชาดเนี่ยสลากกาชาดค่อนข้างขายไปได้เกือบหมดแล้วแต่เราก็จะมีจำหน่ายนะคะในงานกาชาดวันหนึ่งสิบเล่มนะคะก็ขอให้ทุกท่านที่ยังไม่มีอยู่ในมือรีบรีบไปนะคะประชาสัมพันธ์ให้รีบไปไปซื้อกันได้เลยนะคะในงานกาชาดค่ะคราวนี้ในส่วนของ งานกาชาดเรานะคะเรามีงานเรามีงานสมโภชมีงานกาชาดเราก็ยังมีในเรื่องของของดีเมืองลุงของดีเมืองลุงทุกท่านทราบอยู่แล้วเรามีทั้งศิลปะวัฒนธรรมมีสิ่งของนะมีมีสินค้ามีงานโอท็อปเพราะฉะนั้นทุกอย่างในนี้ที่เป็นของดีเมืองลุงก็จะปรากฏต่อทุกท่านในงานกาชาดเช่นเดียวกันค่ะค่ะก็เรียนทราบค่ะ